ครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวไฮ่เที่ยวนาครับพี่น้องนะครับ ข้าวแปลงที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้คือ แปลงข้าวหอมมะลิ 105 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ อายุ 150 วันครับพี่น้องนะครับ กำลังเหลืองครับพี่น้องนะครับ กำลังเหลืองครับพี่น้องนะครับ ข้าวที่เฮารดน้ำนะครับ ลงแล้วนี่มันสิเหลืองเร็วครับพี่น้องนะครับ เนี่ยพี่น้องนะครับ ข้าวหอมมะลิ 105 นะครับพี่น้องนะครับ หว่านโดยวิธีการหว่านน้ำตมนะพี่น้องเนาะ เฮาก็เอารถไถนะครับพี่น้อง รถปั่นนานะพี่น้อง มาปั่นนานะครับ ปั่นรอบแรกนะพี่น้อง แล้วก็หมักแช่ไว้ ปั่นรอบที่สองก็เขาเรียกว่ามอบนะพี่น้องเนาะ มอบก็คือปรับพื้นที่นานะครับ ให้มันเรียบพี่น้อง แล้วก็เฮาก็เปล่งน้ำออกนะครับ เฮาก็เอาข้าวที่เฮาลงแช่น้ำไว้คืนหนึ่งครับพี่น้อง ขึ้นมานะครับ ไว้เทิงโคกอีก 2 คืนนะพี่น้องเนาะ เฮาจั่งค่อยหว่านนะพี่น้องนะครับ ข้าวมันก็จะเริ่มแตกตาพี่น้อง มีฮากนิดนึงครับพี่น้องนะครับ นี่พี่น้องมาเบิ่งพี่น้อง พันธุ์ข้าวก็ซื้อเป็นข้าวถุงมาพี่น้องนะครับ มาจากศูนย์ข้าวขอนแก่นครับพี่น้องนะครับ 25 กิโลกรัมนี่ซื้อมาตอนนั้นนะครับ ถุงละ 600 บาทนะพี่น้องเนาะนะครับ เป็นข้าวถุงนะครับพี่น้อง ซื้อพันธุ์ข้าวเป็นถุงมาพี่น้องนะครับ ข้อดีของข้าวถุงก็คือหนึ่งนะครับ เมล็ดพันธุ์ที่เขาคัดมาแล้วนี่มันสิสมบูรณ์พี่น้อง มันบ่ค่อยมีเม็ดลีบ มันบ่ต้องซาวออกพี่น้อง บ่ต้องซาวเม็ดลีบออกนะพี่น้อง ถ้าเป็นข้าวที่เฮาจะเก็บทำเมล็ดพันธุ์กับพี่น้องก็ลองเกี่ยวนะครับ แล้วก็มาตีนะพี่น้องเนาะ มาตีของคัดฮวงข้าวเบิ่งก็ได้กันพี่น้องนะครับ แต่ของผมเนี่ยผมย้านมันนะครับบ่สมบูรณ์พี่น้อง ผมก็เลยลงทุนซื้อพันธุ์ข้าวนะครับ เป็นข้าวถุงเลยพี่น้องนะครับ นี่พี่น้องมาเบิ่งพี่น้องเนี่ยครับ นะครับ เป็นการหว่านพี่น้องนะครับ พี่น้อง ลักษณะการหว่านน้ำตมได้พี่น้องเด้อนะครับ อัตราการหว่านนะครับ ถ้าเป็นนาปีกับพี่น้องก็ใช้อยู่ประมาณเนี่ยพี่น้อง 10 ถึง 15 กิโลกรัมต่อไร่ได้พี่น้องเด้อนะครับ นี่พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งข้าว โอ้ หอมมะลิ 105 พี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งดูฮวง นี่พี่น้องครับ ดูรวง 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 นี่พี่น้อง โอ้ รวงข้าวพี่น้องนะครับ รวงข้าว รวงข้าวพี่น้องเอ้ยนะครับ รอรถเกี่ยวพี่น้องนะครับ ปีนี้รถเกี่ยวเพิ่นแจ้งมาแล้วพี่น้อง ปีนี้ก็ราคารถเกี่ยวนะครับ พี่น้อง 800 บาทต่อไร่พี่น้องนะครับ ปกติปีที่แล้ว 700 บาทต่อไร่พี่น้อง ปีนี้เพิ่นแจ้งราคานะครับ มาแล้วครับพี่น้อง เพิ่นว่าน้ำมันแพงนะพี่น้องเนาะ เข้าใจเพิ่นนะครับ พี่น้อง เฮาจำเป็นต้องใช้บริการเพิ่นนะครับ พี่น้องนะครับ 800 บาทต่อไร่ครับ นะครับ ค่าขนต่างหากเด้พี่น้อง ค่าขนต่างหากพี่น้องนะครับ ค่าขนต่างหาก เขาเอาเป็นอุ้มพี่น้องนะครับ ถ้าเกิดเป็นรถใหญ่นะครับ อุ้มใหญ่นะครับ เขาก็สิเอาอุ้มหนึ่งสามถังครับพี่น้องนะครับ เพิ่นสิเอาเป็นข้าวครับพี่น้องนะครับ อุ้มหนึ่ง อุ้มหนึ่งสามถังนะครับ ขอรายงานราคาข้าวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ราคาข้าวที่พ่อค้าเพิ่นมาซื้อนะครับ พี่น้อง เพิ่นมาซื้อนำหมู่บ้านเนี่ยพี่น้องนะครับ มื้อเช้านี้เลยนะครับ นะครับ ราคาข้าวนะครับ พี่น้อง มื้อนี้วันที่ 11 นะครับ พ.ย. 2565 นะพี่น้องเนาะนะครับ 11 นะ พ.ย. 2565 นะครับ ข้าวเหนียว กข.6 ข้าวเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเก่าตอนนี้เขาซื้ออยู่ที่ 10 บาทครับพี่น้อง ถ้าเป็นข้าวเหนียว กข.6 ใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นข้าวใหม่หมายถึงปลูกในช่วงปีนี้แล้วก็เกี่ยวช่วงนี้นะครับ ถือว่าเป็นข้าวใหม่ ราคา 10 บาท 50 ตังค์พี่น้องนะครับ ข้าวหอมมะลินะครับ 105 เด้อพี่น้องเด้อ หอมมะลิ 105 ราคานะครับ 10 บาท 50 ตังค์ครับพี่น้องนะครับ นะครับพี่น้อง ไผมีข้าวก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขายข้าวเก่าออกนะครับ แล้วก็เตรียมเก็บเกี่ยวข้าวใหม่ครับพี่น้องนะครับ พี่น้อง ข้าวหอมมะลิ 105 บางส่วนก็ล้มพี่น้องนะครับ พี่น้องเฮ็ดไม้ค้ำไว้พี่น้องนะครับ เฮ็ดไม้ค้ำไว้นะครับ นี่เฮ็ดไม้ค้ำไว้พี่น้องนะครับ ครับ มะลิ 105 ครับพี่น้องนะครับ แปลงนี้เอาไว้กินพี่น้อง รอรถเกี่ยวพี่น้องนะครับ พี่น้อง เบิ่งฮวงพี่น้อง นี่ดูรวงครับ ข้าวสมบูรณ์ของข้าวนะพี่น้องนะครับ ปีนี้ใส่สูตรปุ๋ยก็คือใส่ 16-8-8 เด้อครับพี่น้องนะครับ ช่วงข้าวอายุ 1 เดือนนะพี่น้อง ใส่ 16-8-8 นะครับ นะครับ 25 กิโลกรัมต่อไร่ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ช่วงข้าว 90 วันเนาะนะครับ ปุ๋ยรับรวงก็ใส่สูตรเดิมเลยพี่น้อง เพราะว่าไม่ใส่ปุ๋ยหมากกับปุ๋ยหมากแพงพี่น้องนะครับ ก็ใส่สูตรเดิมแล้วครับ ก็ใช้อัตราเดิมพี่น้องนะครับ 25 กิโลกรัมต่อไร่พี่น้องนะครับ เนี่ยพี่น้อง ลงซื้อปุ๋ยมาสอบหนึ่งได้ใส่สองรอบพี่น้อง พอแล้วพี่น้องนะครับ พี่น้องนะครับ นี่หอมมะลิ 105 พี่น้อง ข้าวเริ่มล้มแล้วพี่น้องนะครับ ข้าวเริ่มล้มแล้วพี่น้องนะครับ รอเกี่ยว ถึงเวลาเกี่ยวข้าวนะพี่น้องเนาะ นะครับ พี่น้องนี่นะครับ ดูรวงข้าวพี่น้อง ดูรวงข้าวเด้อเนี่ย ข้าวเม็ดหนึ่งนะพี่น้องนะครับ ข้าวเม็ดหนึ่งนะครับ มันสามารถแตกกอเป็นฮวงได้ถึง 10 ฮวงพุ้นเด้ครับพี่น้องนะครับ นะครับ ประมาณนั้นนะพี่น้องนะครับ แต่บ้านเฮานี่พอเฮ็ดนาหว่านแล้วนี่ บางคนก็มักหว่านหนาพี่น้อง บางคนก็หว่านบางนะพี่น้องเนาะนะครับ บางคนก็หว่านพอดีพี่น้องนะครับ เนี่ยนะครับ ขึ้นอยู่กับเจ้าของนาพี่น้อง แปลงนา ถ้าเกิดหว่านบางแน่ ฮวงกับมันก็สิใหญ่นะพี่น้องเนาะ ข้าวมีสมบูรณ์ ข้าวก็จะแตกกอพี่น้องนะครับ ข้าวก็จะแตกกอเนี่ยพี่น้อง มาดูครับนี่ ข้าวแตกกอเนี่ย มาเบิ่งกอข้าวพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง กอข้าวพี่น้องนะครับ เนี่ยนับไปเลยพี่น้องเนี่ย เอานับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เนี่ยพี่น้องนะครับ พี่น้องนะครับ ข้าวเมล็ดหนึ่งเนี่ยมันแตกกอได้หลายเด้อครับพี่น้องนะครับ เนี่ยพี่น้องนะครับ นะครับ การหว่านข้าวนะครับ หนา หว่านข้าวบาง มันก็มีผลต่อผลผลิตนะพี่น้องเนาะ ต่อรวงข้าวครับพี่น้องนี่ มะลิ 105 นะครับ เดี๋ยวผลผลิตออกมาจังใดจะมารายงานให้พี่น้องทราบนั่นพี่น้องเนาะนะครับ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่ติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ รบกวนพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์จะได้พี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ